ขณะที่น่าสนใจเพิ่มเติม วันนี้ประชุมเรื่องน้ำพรุ่งนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
แล้วข้อที่หนึ่งดิจิทัลวอลเล็ตจะเข้ารับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแน่ๆพรุ่งนี้แล้วก็จะเริ่มโอนเงินกันทันทีวันที่
วันพรุ่งนี้
ยี่สิบห้า กันยาเป็นต้นไป
ค่ะ
ไทม์ไลน์บอกแล้วดูตัวเลขตรงไหนหนึ่งถ้าท่านถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ active ก็จะได้ทันทีท่านผู้ชม สองท่านที่ถือบัตรคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ แม้จะเป็นเด็กก็ได้
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์
ใช่
แล้วใครที่ยังไม่ผูกบัญชีรีบไปผูกบัญชีพร้อมเพย์พร้อมเพย์เนี่ยจะผูกกับบัตรประชาชนแจ้งธนาคารว่าพร้อมเพย์
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์เมื่อวานนี้มาบอกกับผมว่า อาจจะให้โอกาสสามครั้ง
ใช่ค่ะ
เริ่มการโอนตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วก็เว้นไปสองวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็สามสิบวันละประมาณ สี่ถึงห้า ล้านคนคนละหมื่น
ค่ะ
เอาเข้าบัญชีไปใช้ได้ทันทีเลยซื้ออะไรก็ได้ที่อยากจะซื้อ ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนที่ยังไม่มีพร้อมเปย์คือเอินโอนเงินเข้าไปไม่ได้ ประมาณวันที่ยี่สิบห้าตุลา จะโอนอีกครั้งหนึ่ง ท่านต้องรีบไปผูกและถ้ายังไม่ได้อีกยี่สิบห้าพฤศจิกาจะโอนอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นหมดสิทธิ์
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีบัญชี
ก็คือเงินกลับคืนสู่คลังเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็ยังยืนยันไม่รู้ว่าครม.พรุ่งนี้จะอนุมัติไปพร้อมกันไหมเพราะมันยังต้องรอรายละเอียด ข้อที่หนึ่ง การที่ไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ท่านที่อยู่นอกเหนือกลุ่มผู้พิการกับผู้ถือบัตรคนจน ท่านยังมีสิทธิ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดิมเนี่ยจะมีการแจ้งสิทธิ์กลับมาว่าโอเค
ผ่านหรือไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ย ยี่สิบสอง กันยา
ล่าสุด
เลื่อนไปแล้วยังไม่มีกำหนดค่ะ
เพื่อรอการประมวลผล
อ่า
ของกลุ่ม แรกนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ข้อต่อมา คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อ่ะก็เช่นเดียวกัน
เดิมจะให้ลงทะเบียนเนี่ยวันที่สิบหก
วันนี้เป็นต้นไป
กันยาไปจนถึง สิบห้า ตุลา
เลื่อน
เลื่อนการลงทะเบียนจากกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเช่นกันนะคะ
อ่าซึ่งคุณจรพันธ์เชื่อว่ามันจะใกล้ๆกับกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มแรก
ค่ะ
หมายถึงกลุ่มนี้ขอกลุ่มแรกที่ได้ชุดนี้
อ่ะ
ผู้เปราะบาง
กับผู้พิการ
แล้วเดี๋ยวจะรู้ผลก็เลยเลื่อนไปก่อน พรและทำรายการประกาศสิทธิ์เหมือนเดิมคือยี่สิบสองกันยาไหมครับ
ไม่ครับยังจะเลื่อนไปก่อนครับ
แล้วถามต่อไปนิดหน่อยคือเฟสสองเนี่ยให้ลงทะเบียนกันทำกันวันนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความให้ความมั่นใจไหมว่าได้แน่เนี่ย
ก็ยืนยันว่าเราเดินหน้าโครงการแน่นอนเพราะแถลงนโยบายของรัฐเราก็พูดชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
ว่าเราดำเนินการในกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรกซึ่งโครงการถัดไปเนี่ยก็เห็นอยู่ชัดๆว่ามีเงินแล้วอย่างน้อยก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
หากเราลงทะเบียนจนครบถ้วนแล้วเราจะหักจำนวนของ เราจะหักจำนวนของคนที่เป็นกลุ่มแรก
กลุ่มแรกนี่ออก
สิบสี่จุดห้า เนี่ยออก
อืม
ยกตัวอย่างเช่นณขณะนี้เนี่ยลงทะเบียนราว สามสิบ สามเนี่ยนะครับ
อืม
หักกลุ่มแรกออกเนี่ยผมว่าหักได้เป็นแปดล้านถึงสิบล้านคนนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้ว
อืม ครับ
กลุ่มถัดไปที่กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มเปราะบางครับอันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนในกลุ่มถัดไปก็จะลดน้อยลงนี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่เราเลื่อนการลงทะเบียนของกลุ่ม
อืม อืมอืม อืม
non smartphone
อืม
อย่างแรกคือเกรงในเรื่องของการสับสน
ครับ
สองก็คือหากไม่ดำเนินการซ้อนกันเนี่ยจะมีคนจำนวนมากเลยจะทำทั้งสองช่องทางแล้วมันจะทำให้เกิดความ ยุ่งยากโดยเปล่าประโยชน์นะครับถ้ารับเงินแล้วจะได้ไม่ต้องมาลงทะเบียนซ้ำ
อ๋อ สุดท้าย กลุ่มที่จะเป็นเฟสสองหรืออาจจะมีเฟสสาม จะขึ้นอยู่กับแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านและจำนวนคนที่เหลือ กับระบบดิจิทัลวอลเล็ตที่ต้องทำให้เสร็จถ้าสองตัวนี้เหลือคนแล้วเงินพอก็ทำได้เลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องประมาณนั้นครับใช่
อ่าเฟสสองต่อไป
ต้องดูดูยอดทั้งหมดก่อนดูความ
ฮะ ครับ
ดูยอด
อืม
ไปแล้วเรามีเม็ดเงินเท่าไหร่ที่จะสามารถบริหารจัดการโดยที่ไม่เป็นการ กระทบกับศักยภาพทางการคลังมากเกินไปนะครับเราก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับ
อืม อ่า อ่าก็แปลว่ายังไง ก็ได้หมื่นแน่นอน เฟสสองหรือจะมีเฟสสามขึ้นอยู่กับหนึ่งยังไงกลุ่มนี้จะต้องเป็นดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
สอง ดูเงิน
ค่ะ
ดูเงิน ถ้าปีงบประมาณหกแปดมีแสนแปดหมื่นเจ็ดพันล้านถ้าพอก็จบแต่ถ้าไม่พอ ก็ลองก็ประมาณหกเก้า ชัดไหมแปดนาฬิกาสิบหกนาทีเดี๋ยวกลับมา